อันนี้คือปลาผ่า ปลาผ่าหนังเบอร์ 4 นะคะ มาดูตัวใสๆ ค่ะ ตัวใหญ่ๆ นะคะ หางเป็นหางนะคะ ตัวเป็นตัว บางเฉียบค่ะ สวยงาม สะอาดนะคะ ย่างได้ทอดได้นะคะ หอมอร่อยค่ะ ไซส์นี้สวยงาม มีแต่ตัวใหญ่ๆ นะคะ เราลองมาเทียบกับ เนี่ย เทียบดู ตัวใหญ่มากนะคะ หางเป็นหางนะคะ ดูหาง ดูหางสวยมากค่ะ หางนะ นี่ก็ตัวนะคะ ใสๆ ทั้งนั้นเลย หมึกผ่าเบอร์ 4 นะคะ เหมาะสำหรับย่างค่ะ ทอดก็ได้นะคะ สวยงามค่ะ โอเคค่ะ